สวัสดีครับผมช่างจอนนะครับวันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับวิธีการถอดล้างแอร์นะครับยี่ห้อ mono cool นะครับผม ที่สำคัญนะครับนี่ฮะประหยัดไฟเต็ม บี ที ยู สามดาวนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ด้านล่างนะครับจะมีในส่วนของตัวสลักบานสวิงนะครับ ตรงนี้จะมีน็อตอยู่ สามตัวนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ อ่านี่นะฮะ ออกมาเลยนะครับ หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สามนะครับ เสร็จแล้วเปิดหน้ากากขึ้นมานะครับผมจะพบว่ามีน็อตอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวนะครับ แล้วก็น็อตล็อก ตัวรับสัญญาณนะครับสองตัวนะครับผม อ่าเราจะขันตัวรับสัญญาณออกก่อนก็ได้นะครับ อ่าอันนี้นะแล้วก็เอา หน้ากากออกมาได้เลยนะครับ ยกเข้าหาตัวนะลักษณะประมาณนี้นะครับออกมาได้เลย ขันน็อตนะครับที่เหลืออยู่นะครับสกรูหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค ขันสกรูออกทั้งห้าตัวนะครับ นะถอดแผ่นฟิลเตอร์ ออกมาได้เลยนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรนะเป็นคล้ายๆกับสลักล็อก นิดเดียวนะครับนี่นะ อ่า เอาออกมาได้เลยนะครับ อ่า ตัวรับสัญญาณ ตัวเซ็นเซอร์ นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับด้านบนนี่นะจะมีสลักล็อกอยู่นะครับหนึ่ง สอง สาม อ่าประมาณสามนะครับ จับลักษณะประมาณนี้นะครับนี่นะ อ่าจับประมาณนี้นะครับ อ่านี่นะหลุดแล้วนะ อ่า ดึงเข้าหาตัวครับดึงออกมา ประมาณนี้นะครับ โอเค ด้านนี้ จะมีน็อตหนึ่งตัว สองตัวนะครับ ขันออกเลยนะครับ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองนะครับ ลองมาดูด้านนี้ครับ ทางด้านขวามือนะครับ อ่า วนมาเลยครับ วนมา วนมาดูทางนี้ครับ อ่า นี่นะครับ จะมีสกรูสองตัว อ่านออกเลยนะครับ หนึ่ง สอง ตัวนี้เซ็นเซอร์น้ำแข็งนะครับ ดึงออกนะครับ อ่า สกรูหนึ่งตัว ก็เอาออกได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ มีล็อกเล็กๆอยู่ด้านบน อ่า ออกมาได้เลยนะครับ ตอนนี้แหละ ปลดสาย นะครับ ที่เป็นในส่วนของตัวมอเตอร์สวิงนะครับ แล้วก็ มอเตอร์คอยเย็นนะครับ อ่า ของมันยังใหม่ๆอยู่ก็ต้องใช้ตัวช่วยนิดนึงนะ อ่า ใช้ตัวช่วยนิดนึง โอเค มอเตอร์คอยเย็นออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ด้านบนมีสกรูหนึ่งตัวนะครับ อ่า สกรูหนึ่งตัวนะครับ อ่า แล้วก็จะออกมาได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ จะมีสายไฟ นี่นะครับ ติดอยู่นะครับ ยังไม่สามารถยกลงมาได้นะ อ่า นี่นะ ขันเลยครับผม ในส่วนตัวสายไฟออกมานะครับ อ่า ขันออกมาได้เลย อ่า ออกมาแล้วนะครับ คราวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวสายเมน สายเมนนะ สายเมนนี่ครับ ข้างใน ข้างในนะเราสไลด์ออกมาดูนะครับ อ่า เดี๋ยวนะ อันนี้ออกก่อนนะ นี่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  โอเค ออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็ในส่วนของตัว สายนิวตันนะครับ อ่า ปลดออกมาได้เลยนะครับ อ่า ใช้ตัวช่วยนิดนึงนะ อ่า แล้วก็ตัวนี้ สายลายนะครับ เราต้องใช้ตัวช่วยนิดนึงในการปลด อ่า นี่นะ ประมาณนี้นะ อ่า นี่นะครับ นี่นะอ่า เราก็สามารถเอากล่อง control มัน ออกมาได้แล้วนะครับ นี่นะ ก็วางไว้ก่อนครับไม่ต้องสนใจวางไว้ก่อน โอเค อ่ะเรามาดูน็อตตรงนี้ครับ สกรู จะมีหมดสามตัวนะครับ ขันออกเลยนะครับ สามตัวนะครับ แล้วก็เอาท่อน้ำทิ้งออกนะครับผมนี่นะท่อน้ำทิ้งนะ พอดีเมื่อวานถอดออกไว้แล้วก็ไม่ได้ใส่กลับนะครับก็ นี่นะถอดท่อน้ำทิ้งแล้วก็เตรียมสาย เหมือนเดิมนะครับ เตรียมสายไฟหรือสายอะไรก็ได้นะครับที่เราถนัดนะครับ แล้วก็ มัดไว้นะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ โยงมาฝั่งนี้ โอเคประมาณนี้นะ อ่า นะครับปึ๊บ อ่า ออกมาก่อนนะครับ นี่ลักษณะประมาณนี้นะลองดูว่าตรงนี้หลุดหรือยังครับอ่านี่นะหลุดออกจากกันแล้วนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับเวลาติดตั้งเนี่ยล็อกหลังตัวนี้ผมออกไปแล้วนะมันจะทำงานง่ายหน่อยนะครับ ห้อยไว้ประมาณนี้นะครับ นี่นะเราก็สามารถห้อยได้นะครับ อ่าแล้วก็ ติดท่อทองแดงเล็กน้อยนะครับด้านหลังนะ ก็สามารถดึงออกลงมาได้ง่ายๆเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็ก็ถอด ชิ้นส่วนนะครับฝาครอบมอเตอร์ถอดมอเตอร์ถอด blower ไว้ทำความสะอาดนะครับ อ่ะลองมาดูกันว่า นี่ครับ ลองล้างน้ำนะครับ ไหลมาเจอกันถาดหน้านะ ถาดหน้าฝั่งนี้มาได้หรือเปล่า ฝั่งนี้มาได้หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวถอดดูเลย ถอดดูเลยนะ ไหนๆรื้อแล้วก็ต้องรื้อให้สุดเลยอ่าดูสิ มายังไง ออกแบบมาแบบไหนโอเค สามารถมาบรรจบกัน รางตรงนี้ได้นะครับเอ๊มีรูหนึ่งรูมีรูหนึ่งรู จากรูข้างหลัง อ่า มีร่องรางหลังด้วยนะครับผมลักษณะประมาณนี้นะ ก็ถ้าจะล้างให้สะอาดก็ต้องถอดประมาณนี้นะครับผม ก็ประกอบกลับเข้าไปนะ อ่าประกอบกลับเข้าไปนะสว่านก็ใช้เป็นสว่านแบตเตอรี่ของ โฟร์ Energy นะครับแรง torque ผมตั้งที่ประมาณเก้านะครับผม โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ อ่า เวลาจะใส่กลับเข้าไปนะครับทำอย่างไร นี่นะครับถอดแบบไหนก็ใส่แบบเดิมนะครับนี่นะ เอาตรงนี้เข้าไปก่อนนะครับนี่นะดูนะ อ่าเข้าไปเลยนะครับเข้าไปเป็นไงครับ เข้าไปแล้วนะครับ ยกขึ้นเกี่ยวเลย ปั๊บอ่าปลด หมุนตัวสายไฟออก อ่า ดูด้านนี้นะว่าเข้าล็อกหรือเปล่า นี่น่าจะมีล็อกอยู่ตรงนี้นะครับเล็กๆนะนิดเดียวปึ๊บอ่าโอเคนะเข้าแล้วนะ เข้าแล้วเราก็ขันน็อต ขันสกรู กลับไปได้เลยนะน็อตสกรู สามตัวเหมือนเดิมนะครับอ่าลองดูนะสามตัวเหมือนเดิม อ่า นี่นะด้านหลังยังยังไม่ลงนะครับเดี๋ยวเอาฝั่งนี้ก่อนดีกว่า อันฝั่งนี้ก่อน ด้านนี้สองตัว โอเคเรามาดูฝั่งนู้นครับ อ่าด้านนี้สามตัว หนึ่งมาดูฝั่งนี้ครับมาดูฝั่งนี้ อ่าสอง สาม แล้วก็เอาสายไฟนะครับกลับเข้ามาที่เดิมนะ สายไฟกลับมาที่เดิมอ่ารูนี้ อ่าออกมารอลืมใส่ท่อทิ้งกลับเข้าไปนะครับ อ่าประมาณนี้นะ ครับเห็นไหมทุกอย่างก็จะมารอตรงนี้ละ โอเคกล่อง control อ่ะนี่เลยประมาณนี้เลย อ่ะหันไว้ก่อน จะได้ไม่ลิ้นดิ้นหลุดออกมานะ โอเค ก็ต่อกลับเหมือนเดิมครับ ต่อกลับเข้าไปเหมือนเดิมเลย อ่าประมาณนี้ อ่าประมาณนี้นั่นเอง อ่าเซ็นเซอร์อยู่นี่นะครับอ่าโอเค อ่าตรงนี้นะครับอย่าลืมขันน็อตกลับเข้าไปนะ นี่นี่นี่ตัวนี้นะ อ่าอย่าลืมขันน็อตกลับเข้าไป นี่นะตรงนี้นะ โอเค โอเค อ่าเซ็นเซอร์น้ำแข็ง เสียบกลับเข้าที่เดิมนะครับ อ่าเสียบกลับเหมือนเดิมนะครับ มอเตอร์สวิงก็เสียบกลับเข้าที่เดิม แล้วก็เก็บสายไฟให้เรียบร้อย นี่มอเตอร์ไอเย็นนะครับ อ่าลักษณะประมาณนี้ อ่าเก็บสายให้สวยงามนะครับ อืม นี่ก็ต่อกลับตามเดิมได้เลยนะ อ่าต่อกลับตามเดิม อ่ะโอเค โอเค อ่าเก็บปิดงาน โอเค หัน สายกาวกลับเข้าที่เดิมนะครับ ประมาณนี้ ก็สายกาวกลับเข้าที่เดิมนะครับ อ่าประมาณนี้ ตัวนี้ก็แต่งแต่งสายให้สวยงามนะครับอ่าแต่งแต่งสายให้สวยงามแล้วก็ปิดได้เลยนะครับนี่นะ ปิดก็ลักษณะประมาณนี้นะครับ อ่า เนี่ย เราจะมีล็อกอยู่ตรงนี้นะดูให้ดีๆอ่า ปึ๊บปึ๊บอ่าโอเค อ่าประมาณนี้ แล้วก็มาประกอบได้เลยนะครับ อ่าประกอบ ลักษณะประมาณนี้นะครับ ใส่เข้าไปนี้นะ เซนเซอร์ก็เสียบกลับเข้าที่เลยนะครับ ไม่มีอะไรนะครับล็อกด้านบนก็ ดันให้ลงล็อก อ่าประมาณนี้แล้วก็ขันน็อต เก็บงานเลย สามตัวนะครับด้านล่าง ปิดฝาครอบนะครับ อันนี้นะครับ ลักษณะประมาณนี้นะ เก็บเรียบร้อยนะ นี่ก็ปิดเข้าได้เลย อ่าประมาณนี้ แผ่นฟิลเตอร์ก็ใส่กลับได้เลยนะครับ อ่าใส่เข้าไป อ่าใส่เข้าไป บานสวิง บานสวิงดูนะใส่จากด้านนี้ก่อนครับทางด้านขวา โค้งได้นะครับโค้งได้ เข้าไปนะ เล็งให้ตรงร่องแล้วก็ดันกลับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ ใส่ลักษณะประมาณนี้นะ ดูร่องนะจะมีร่อง มีร่องเหมือนกันทั้งสองด้าน ก็ กลับเข้าไปลักษณะประมาณนี้ได้เลย ประมาณนี้ อ่าประมาณนี้นะ ใช้มือช่วยค้ำค้ำมันนิดนึงนะทำงานคนเดียวมันก็จะค่อนข้างลำบาก ปึ๊บอ่า อ่ากันเข้าไป โอเคขันเข้าไปก็ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ ก็วิธีการล้างก็ประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับ fan coil mono cool นะครับล้างก็ประมาณนี้นะก็ตัวนี้ก็คือติดตั้งจริงเลยติดตั้งจริงท่อวน นะครับก็เอาสายไฟออกก่อนนะครับถึงจะทำการล้างได้นะครับก็ขอฝากไว้นะครับวิธีการล้างนะครับ fan coil mono cool นะครับผมโอเคนะครับสวัสดีครับ